สวัสดีกันด้วยนะครับเจอผมในช็อตกันนะครับกับอยู่รายการ พี เค พี อาร์ พี โอ เอ็น เอส นะครับ นี่ก็อยู่กับเกมสามร้อยนะครับผมตั้งชื่อให้เลยครับเพราะมันเป็นเลขสามร้อย สามศูนย์นะครับแล้วก็ข้างหลังเป็นภาษาอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับ อันนี้ไม่ใช่เกมคนไทยนะครับเกมเกมต่างประเทศนะครับ
为何人类要互相伤害？
ไปเลยไปกันเลยครับ
殴打小怪兽不好吗？
อาจจะแคสไม่จบหรอกครับเกมนี้เอ้ยแคสไม่จบแคสไม่จบหรอกครับ มันคล้ายๆ .A ครับ คล้ายๆพวก .A ครับพวก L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  แต่มันเป็นแนวคนละคนละคนละแบบเลยครับ
只要尝试去做，就有可能。
คือดูตัวละครเนี่ยครับ มีตัวอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยครับ มีทั้ง การ์ตูนแล้วก็เกมนะครับ เกมจากนั่น .A สอง สามก๊ก การ์ตูนเรื่อง Fairy Tail การ์ตูนเรื่องคิวคิวที่คายมิกุ แบ็คลอชชูเตอร์นารูโตะวันพีซ
不去做的话，绝对不可能做得到。
อือหือเยอะมากครับ มีตัวเยอะมากอันนี้ผมเล่นคิวที่คายอยู่นะครับ มีเป็นลอชูเตอร์ก็มีครับ S S S A O ก็มีครับ มีจะไปหมดเลยครับ เยอะมาก โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
为何人类要互相伤害？
เฮ้ยเฮ้ย โอ้เกือบตาย
殴打小怪兽不好吗？
ฮิวก่อนเลยมาถึงไม่ไหวแล้ว เกือบตาย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้ใส่ skill อย่ามาเปิดอย่า โอ้ย แม่งมาถึงมาเปิด
我可见
โดนเก็บกันเลยเพื่อนเอ้ย
天体都围绕我的意志公转，
เป็นไงเพื่อนเอาคืนให้ขอบคุณมากครับเพื่อน
天体都围绕我的意志公转。
ขอบคุณครับที่ที่ช่วยที่เอาคืนให้ รอเกิดหนึ่งหนึ่งนาทีนะครับ แล้วก็รอเกิด เล่นนานอยู่ครับแบบตาหนึ่งเล่นนานมาก ถึงนานในระดับหนึ่งเลย เนี่ยนี่วันพีครับ อุลตร้าแมนก็มีครับ หลายเรื่องครับไอ้แต่ออริทันยังมีเลยเนี่ยมิกาสะ สามก๊กก็มีครับ
只要尝试去做，就有可能。
แล้วก็ อะไรนะ พระถังซัมจั๋งนี่ก็มีครับโอ้โห เยอะแยะไปหมดเนี่ยครับ นาตรงนาโตะวันวงวันพีซ เยอะแยะการ์ตูนทั้งนั้นอ่ะ ไม่มีเกมเลยมีแต่การ์ตูนแล้วก็เรื่องนี้อะไรนะ จำชื่อเรื่องไม่ได้มันนึกนึกก่อน เออ
不去做的话，绝对不可能做得到。
อะไรวะ เออ Index Index ครับ Index Index ละมั้งจำไม่ได้ลืม เฮ้ยเยอะเข้ามาอ๋อนี่เพื่อนเพื่อนเราครับเพื่อนเรา ผมก็มี skill เหมือนกันนะ เปิดก่อนเลยครับ
只要尝试去做，就有可能。
เฮ้ยตามด้วยดิรอก่อน เชด skill เนี่ยโหดอะ โหดกันจุง ไปไหนไปไหน เฮ้ยอย่าไปบู๊อย่าไปบู๊อย่าไปบู๊
不去做的话，绝对不可能做得到。
เลือดเลือดครับดูเลือดก่อนครับ บูมากเดี๋ยวตายครับเออ เดี๋ยวหนีกันครับอันดับแรก
Shut down.
为何人类要互相伤害？
เฮ้ย skill เหมือนกัน
殴打小怪兽不好吗？
เอาใช่ไหม เปิดเปิด
Lost Christmas！
เปิดดิเอ้ยเอ อ
看来要掀起最后的
เออติดตันเอาเลยเอาเลยได้ได้ได้แน่
你我真的是怪物。
Shut
就像这份心
เอ้
down.
情是我，就像这份心情我也要保护，我也要保护。
ย โอ้ย เก็บมันได้กันครับผมไม่สนนะเก็บได้หนึ่งตัวกันนะ ตายทั้งคู่เลย โหมันมากครับเกมนี้ เป็นเกมที่สเปคไม่แรงก็เล่นได้ครับ เฮ้ยมีกระสาบเป็นไร อืมหมอแล้วมันมากเกมนี้ มันได้โล่เลย
暴风的愤怒
นี่ก็ตัวมิกาสะนะครับ มีเยอะแยะครับตัวละครมีเยอะมาก เร็วเกิดเร็วสิคิวที่ใคร ในตัวตัวนางเอกนะครับ
不去做的话，
มาแล้ว let's go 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 go
绝 对 不 可能做得到。
ก็เหมือนตอนเอทั่วไปครับแต่มันขี้โกงตรงมีฮิวสามารถฮิวตัวเองได้ทำให้คนอื่นติดติดสตันได้แต่ต้องโหลดหน่อยนะครับแล้วก็มี ป้อมเป็นเป็นจุดไว้ฮิวแล้วก็เป็น warp กับ warp กับสามารถ warp กับบ้าน warp กับบ้านได้โดยไม่เสียตังค์ครับ ดีตรงนี้ครับ
只要尝试去做，就有可能。
Hello มิกาสะ what's up what's up จ่าย เอาแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว เฮ้ยเพื่อนอย่าหนีดิเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
看来底牌了。
เอามาเอามาเอามา เอามา เอามาดิ โอ้ดิ เฮ้ยใครมาทำติดสตันวะ
为何人类要互相伤害？
เฮ้ยเพื่อนเมื่อดีดีด้วยดีด้วยดีด้วย
殴打小怪兽不好吗？
โอ้ยมันตรงนี้แหละครับ เฮ้ยอย่ามาทำฉันอย่า อย่า ล่อมาล่อมา นั่นแหละเพื่อนมาแล้วถอยดิกลัวดิกลัวดิ
只要尝试去做，就有可能。
เปิดกลางวงเปิดกลางวง กูก็มีนี่มีเหมือนกันมีเหมือนกันเย้เก็บคนได้หนึ่งตัวนะครับ
我也要保护。
เป็นไง เดี๋ยวเปิดเป็นนะเว้ยเปิดเป็นเหมือนกันนะเอ้ยเพื่อนเขาเก็บได้เหมือนกันครับ
成功摧毁敌方防御塔。
ต่างคนต่างเก็บได้นะตอนนี้
为何人类要互相伤害？
ณจุดจุดนี้ครับ
殴打小怪兽不好吗？
กำลังมัน มัน มันมันมัน ตัวตัวเราใช้ปืนนะครับ ปุ้งโป้งปืนพกโป้ง ปืนกล ติว
成功摧毁敌方防御塔。
มันกลตรงไหนวะเนี่ย
只要尝试去做，就有可能。
อย่ามาอย่ามา พวกเราเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
天体都围绕我们的意志公转。
จัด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  เอาเหรอบวกเหรอ
天体都围绕我的意志公转。
เอาเลยเอาเลย เอาไหมเย
我真的是怪物。
้ได้โจรครับโอ้โหแล้วมาก รู้สึกมันเล่น .A นี่มันมันจริงๆครับเพราะมันมันโกงกับ .A เนี่ยครับ
不去做的话，绝对不可能做得到。
อืม ช่วยลุมสามคนลุมป้อมป้อมเดียว อีดอกแปดสอง เออ อืมอืม อืมอืม เอ้ย เริ่มจะดังเลยวะฮะ
只要尝试去做，就有可能。
ป้อมบ้าเลย เอ้ยมาแล้วมาแล้วถอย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  ถอยถอยถอย
成功摧毁敌方防御塔。
ไม่ถอยเดี๋ยวไม่รอด รอดปะเอ้ยไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว มีคนเยอะคนเยอะกว่า เปิดมั้งเลยป่ะ
不去做的话，绝对不可能做得到。
ช่วยช่วยช่วย เออมามามา แล้วเกมนี้เวลเวลตันสิบแปดนะครับ ใครอยากเล่นก็บอกได้ผมจะทำคลิปวิธีโหลดก็วิธีสมัครนะครับ
为何人类要互相伤害？
เฮ้ยโอ้โหอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนมา
殴打小怪兽不好吗？
วิ่ง วิ่งกระเจิงกลุ่มแตกแดกนิดนึงนะครับหน่วงๆกันหน่อย โหโกเลมแม่งเก็บสองเลย เฮ้ยอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนอุลตร้าแมน ไม่ได้เก็บไม่ได้แดก ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกหรอครับ
只要尝试去做，就有可能。
ไม่ได้แดกหรอครับ นั่นแล้วก็เมฆเป็นขิงครับ ไม่ได้แดกหรอครับ ไปไปวิ่งวิ่งหนีวิ่งหนี
成功摧毁敌方防御塔。
เอาปะล่ะเปิดปะล่ะเปิดเดี๋ยวตาม อ่าไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิดก็ไม่ตามนะครับ อ่าหิวไว้หิวไว้
不去做的话，
อืมหิวไว้
绝对不可能做得到。
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอามั่งนั่นจัดนะครับจัดอะไรต้องจัดนะครับ เพลงมาเปิดแล้วต้องตามนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาของของ .a ครับอันนี้มันเกมสามร้อยครับ ชื่อเกม
为何人类要互相伤害？
ตั้งมาง่ายเลย เพราะจากข้างหลังมันอ่านไม่ออกผมอ่านไม่ออก
殴打小怪兽不好吗？
ภาษาอะไรไม่รู้ มันเป็นเวอร์ชันเนี้ย เออดอกละห้าร้อยเฮ้ยสามก๊กสามก๊กสามก๊ก เอาว่าเปิดเลยปะ เดี๋ยวมันจะเปิดติดตามให้ เอาไหมครับ
只要尝试去做，就有可能。
เอาเหรอเอาเหรอ เอาเลยเอาเลยเปิดเปิดก็ตามเปิดก็ตามเอาดิเอาดิโอ้ยเพื่อนไม่ตามอ่ะโอ้ยเพื่อนโอ้ยเอสเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห skill แรง skill แรงเพื่อนมาช่วยทันเอาเลยครับ
不去做的话，
มันครับมันครับ
绝对不可能做得到。
ไปไหนไปไหนไปไหนหนีเหรอหนีเหรอหนีเหรอได้หนึ่งตัวนะครับสามตัวตอนนี้เก็บเรียบนะเราเก็บเรียบเป็นนักเก็บเรียบพวกนี้ครับเออธนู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 
请安静的。只要尝试去做，就有可能。
แน่แน่แน่อุ้ยอุ้ยเลือดเลือด
就算这份心情是伪造的，
เลือดอ่ะ
Down.
我也要保。
ธนูมันเก็บเราซะแล้วโอ้ยใส่ของโอ้ย
成功摧毁敌方高地塔。
สุดยอด ยิงทีนี่ทะลวงตูเลยทะลวงตูดตูดแหกจะเก่งมาแล้วเออฮ่าหนุกได้ดกได้แท้เฮ้ยเพื่อนโอ้โหเปิดรอฝั่งนู้นไปด้วยเดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปช่วยครับมังกรมันมีคนเรียกมังกรมาแล้วโอ้ยมังกรนี่ใหญ่บอกโคตรถึก
向胜利进军！
ผมก็ไม่รู้ตัวไหนมันเรียกมังกรได้นะครับมันถึกมากเลยนะ
Shut down.
เลือดสามหมื่นห้าครับดูในรูปตุ๊กแกแต่ดูเรื่องจริงแม่งมังกรครับตีดีดอกละหกร้อย
Shut down.
แรงได้โล่อะ
不去做的话，
ไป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 เกิดละเกิดละ
绝对不可能做得到。
ดูนี่ครับว่าเขากำลังทำอะไรกัน
天体都围绕我的意志公转。
เยสเก็บไปหนึ่งตัว S กับอะไรครับ S กับตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักแบ๊วๆนิดนึงตัวเราอยู่ไหนน่ะนี่ไงลองเดินมา
只要尝试去做，就有可能。
ใครเก็บใครเก็บ yes S เก็บธนูขอบใจครับล้างแค้นให้
Shut down.
มังป้อมมังป้อมมีส่วนร่วมส่วนร่วมส่วนร่วม
成功摧毁敌方防御塔。
โอ้ไม่ทัน จะมีส่วนร่วมซะหน่อยครับกำลังเดินแต่เราก็เดินช้านิดนึงนะแต่ตีแรงนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
为何人类要互相伤害？殴打小怪兽不好吗？
โอ้โหดูป้อมมันตีดอกกี่เกิน
就算这份心情是伪造的，
นั่น ธนูเอาอีกแล้วนะมึงเอาอีกแล้วไม่ได้อย่างงี้สิ
我也要保。
Shut down.
อะไรวะโหเพื่อนไม่ถึงตรงนั้นแล้วเหรอเลิกอยู่นะเลิกได้ระดับหนึ่งครับเป็นไงมังกรถึกอยู่แล้วบอกไม่เชื่อตายหลายคนเลยครับงานนี้
成功摧毁敌方高地塔。
แล้วก็เกิดแล้วนะตอนนี้เป็นไรเรา
Victory!
จบแล้วนะครับก็ซีเกนเดย์เจอกันครับบ๊ายบาย